อาชีพรับจ้างอาชีพ
พ่อค้าแม่ค้าขนส่งเนาะ
ขนส่ง ขนส่งใช้เอกสารเยอะลำบากนิดแต่ว่าทางโครงการดันสู้สุดจริงๆครับไม่ทิ้งไม่ปล่อยลูกค้าทิ้ง
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับพี่เจ้าของบ้านใหม่ โครงการพฤกษา สี่สิบ นะครับ บ้านอยู่ต้นโครงการเลย เข้ามาในโครงการเลี้ยวแค่สายเดียวถึงตัวบ้านเลย เป็นยังไงบ้างครับพี่ สวยถูกใจไหมครับ
บ้าน บ้านสวยถูกใจแล้วก็เป็นหลังที่เล็งตั้งแต่ตอนแรกเลย
การทำยื่นสินเชื่อของพี่ของพี่เป็นอาชีพ
อาชีพรับจ้างอาชีพ
พ่อค้าแม่ค้าขนส่งเนาะ
ขนส่ง ขนส่งค่อนข้างจะใช้เอกสารเยอะลำบากนิดแต่ว่าทางโครงการดันสู้สุดจริงๆครับไม่ทิ้งไม่ปล่อยลูกค้าทิ้ง
บ้านที่ดูสวยถูกใจ
สวยถูกใจเนื้อที่กว้างสะอาดออกแบบสวย
การที่มากรมที่ดินวันนี้เป็นไงครับรวดเร็วไหมครับ
ก็รวดเร็วครับสะดวกสบายดีแป๊บเดียวเสร็จเลย
ของเรามาถึงสามารถเข้าช่องเซ็นได้เลยเนาะเพราะว่าเรามีการบริการอยู่แล้ว
ได้เลยครับผม ช่วยเหลือสุดๆถ้ามีเพื่อนฝูงเดี๋ยวผมก็จะช่วยแนะนำต่อให้
ถ้ามีคนที่รู้จักที่จะสนใจซื้อบ้านแนะนำแน่นอน
ครับผม แนะนำแน่นอนครับที่นี่ดันเก่งจริงครับไม่ทิ้งลูกค้า
ได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอให้อยู่บ้านใหม่ร่มเย็นเป็นสุขครับร่ำรวยเฮงๆขึ้นไปครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม